เนื่องจากวันนี้พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมที่เยาวราชนะครับ วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ฝากแจ้งว่าปิดให้บริการแก้ชงที่วัดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่เมื่อวานนี้ถึงวันนี้นะครับ
ตลอดทั้งวันนะคะ คือจะเปิดให้กลับมาแก้ชงที่วัดอีกครั้งหนึ่ง วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ ปิดแค่ สองวันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิหรือเปล่าสิบเอ็ด
วัน สิบเอ็ด
พรุ่งนี้นะ
อ่ะขออภัยค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ จะเปิดให้แก้ชงที่วัดอีกครั้งหนึ่ง ปิดเมื่อวานกับวันนี้
แต่ระหว่างนี้สามารถแก้ชงออนไลน์ได้นะ
ก็แอดไปที่ ไลน์ แอดเล็งในยีออนไลน์ค่ะ ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างที่เขียนอยู่ที่หน้าจอ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากแก้ชงไม่ต้องไปที่วัดนะคะทำออนไลน์ได้เลยค่ะ
โดยที่คนที่แก้ชงออนไลน์กับวัดมังกรเนี่ย ผ่านทางไลน์อย่างที่เราขึ้นให้ดูหน้าจอ
อ่าวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ แก้ชงผ่าน ไลน์ แอดเล็งในยีออนไลน์จะได้รับวอลเปเปอร์ไท่ส่วยเอี๊ยะคอลเลกชันพิเศษสีทอง
พร้อมลายมังกร
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคล
และ
ฮูมงคล เป็นฮูมหามงคลจากทางวัดเลยนะคะส่งเสริมความมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
ซึ่งจัดทำขึ้นเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ
อืม เมื่อคืนนี้เขาก็มีจัดการไหว้นะที่วัดมังกรเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มีการทำวัดเช้าข้ามปีนะคะ รับปีใหม่ตรุษจีน และมีการเจริญพระพุทธมนต์ในเทศกาลตรุษจีน
อืม
รับเทพเจ้ามาประทับทั้งสิ้น สาม องค์
อ่า
มีเทพฮีซิง เทพกุยซิง แล้วก็เทพไฉสิงเอียะนะคะ
อ้าวท่านผู้ชม และไปที่นครสวรรค์ปากน้ำโพก็คือสัญลักษณ์ดูบรรยากาศกันหน่อย เมื่อวานนี้ช่วงเย็นช่วงค่ำคนไทยเชื้อสายจีนรวมถึงนักท่องเที่ยว พากันพาครอบครัวมาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพปีที่หนึ่งร้อยแปด ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปจนว่า คณะกรรมการเนี่ยเขาจัดตั้งโต๊ะรับเจ้าไว้ที่บริเวณหาดลานบุญต้นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งปีนี้ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
ใช่เชื่อกันว่าปีนี้ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะท่านจะเสด็จลงมาที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
อืม นอกเหนือจากนั้นศาลเจ้าชั่วคราวทั้งศาลเหนือศาลใต้
ก็มีคนไปกราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพกันเนืองแน่นตลอดทั้งคืน เพราะมีความเชื่อกันว่าถ้าได้ขอพรองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในวันแรกของปี
อืม อืม
จะพบเจอเรื่องดีๆตลอดทั้งปี โอ้โหคนเยอะมาก
ดูสิอันนี้ถือว่าเป็นตรุษจีนยิ่งใหญ่นะนครสวรรค์เนี่ยปากน้ำโพเนี่ย
โอ้
ที่อ่างทองท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศเมื่อวานเด็กหญิงวัยหกขวบ ชื่อน้องแตงกวาในคณะสิงโตแสดงเป็นแปะยิ้มล่อสิงโต และต่อมาต่อตัวครับเรียกเสียงปรบมือดูบรรยากาศแบบนี้
ครับดูเด็กน้อยนะครับดูเด็กน้อยขอเสียงตบมือนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ครับในการต่อตัวแต่ละครั้งเราต้อง safety
ตรุษจีนก็จะมีบรรยากาศแบบนี้
ค่ะ
ให้ดูกันพอเป็นสีสันบรรยากาศให้เข้ากับรายการข่าวในช่วงตรุษจีน